เอาละทุกคนสวัสดีนะ วันนี้เสียงผมอาจจะไม่ค่อยดีก็อะไรนะ ก็ปกติแหละเออ วันนี้ผมจะมาเล่น หลาย map ประมาณแปดสักแปด map หรือว่าไม่กี่ map อะไรผมก็ยังไม่รู้ว่า map ไหนมันเล่นได้บ้างนะ ก็เท่าที่ผมหามา ก็ผมไปดู ว่ามันมีหลาย map อยู่เออ ก็ผมเท่าที่ผมจำได้ก็คือบาง map คืออาจจะโดนลบไปแล้วบาง map ถูกปรับใหม่อย่างเช่น map ที่ที่ผมให้ดูเนี่ยอันนี้คือถูกปรับใหม่นะ เมื่อก่อนอ่ะมันจะเป็นแบบบ้านใหญ่ๆเลยอ่ะ เป็นบรรยากาศไม่ค่อยสวยฮะ คือมันจะรวมหลาย map เลยที่ภาพโคตรจะสวย ไปเล่นกันเลย ไป อ่าทุกคนตอนนี้ก็อยู่ใน map แล้วโหตอนนี้ lag มากฮะ คือ เครื่องผมเครื่องเดียวไม่สามารถแบบรับได้ รับได้แบบคือแบบมันไม่สามารถรับได้จริงๆอ่ะเออ คือแบบแบบนี้เป็นแบบแนวธรรมชาติฮะโอ้โห สุขแสนจะแหลก <laughs> ไม่ได้สุขแสนจะสวยมันก็สวยแหละแต่ว่าแหลกหน่อยตอนนั้นผมหลงเข้ามามีแต่แบบแผนกลมๆอู้ข้างบนเป็น อุ้ย โอ้ถ้าผมมันแหลกก็ขออภัยนะฮะ เอาลืมไม่ได้แล้วหรอ มีแค่นี้เราสามารถถ่ายรูปได้ด้วยนะฮะแต่มันแหลกมาก แล้วก็แนะนำให้ปรับเป็นกราฟิกหนึ่งนะฮะถ้าใครเล่นในมือถือนะ เครื่องคุณมีโอกาสระเบิดได้เลยฮะ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายรูปนะฮะสักแป๊บหนึ่ง โอเคตอนผมก็ได้ทำการถ่ายรูปเสร็จแล้วนะทุกคน ตอนนี้คือแหลกมากเลยฮะผมขออนุญาตรีบเปลี่ยน map เลยนะฮะงั้นไปที่ map ที่สองกันเลย คือ map นี้มันจะเป็นแบบแบบมีแสงสว่างฮะผมเปิดกราฟิกผม กราฟิกสุดอะเครื่องผมระเบิดฮะ ไปไป map ที่สองกัน อ่ะทุกคนชื่อ map ประมาณนี้คือชื่อ map ชื่อ map ที่สองก็คือป่าฤดูร้อนนะฮะก็สมมุติว่าถ้าคุณหาไม่เจอว่าถ้าคุณพิมพ์ว่าป่าฤดูร้อนเนี่ยอาจจะไม่เจออ่ะเออถ้าให้คุณให้คุณพิมพ์ว่า Summer Forest นะฮะ อ่ะ ตอนนี้จะเป็น map แนวป่านะฮะ ป่าแบบร่มรื่น อ่ะแล้วเข้าไปดูกันเลย ตัดภาพ อุ้ย เฮ้ยเมื่อกี้ผมลอยได้ เมื่อกี้ผมเป็นโกโจ โกเมนอาจารย์ แบบนี้ก็แหลกอะทุกคน แบบนี้ไม่ค่อยแหลกกว่าแบบที่แล้วนะ อุ้ยพอปรับกราฟิกเยอะขึ้นมันก็ สวยขึ้นนะ แต่ว่ามันดูแบบไม่ค่อยสมจริงกว่าแบบเมื่อกี้นี้นะฮะเมื่อกี้รู้สึกว่าสมโอ้โหปรับกราฟิกสูงสมจริงขึ้นเยอะเลย ดูดี โคตรเวอร์เออท่านผู้ชม นี่อะสมจริงละ แช่ออนเซ็น คุยใต้น้ำ มันก็เราเดินไปก็เดินบนน้ำได้โคตรจีเนียส นะ อ่ะเมื่อกี้ผมถ่ายรูปนะไม่ต้องไม่ต้องส่งไม่ต้องเห็นอะไรมาก นะ อ่ะคือแบบนี้เป็นแบบแนวป่านะป่าฤดูร้อนนะฮะ ร้อนมากร้อนจนน้ำโคตรใสอะเออ เดี๋ยวผมขอปรับกราฟิกให้มันเหลือเหลือน้อยๆก่อน ประมาณนี้แหละ โอ้เป็นไม้ร่วงเต็มเลยอะ โอ้ย มีทางเดินด้วย มีป้ายอะไร ไหมมีอะไรให้เราอ่านไหม เหมือนเขาบอกมันมีไอ้อยู่ข้างนอกให้เรา อยู่ได้ด้วยนะ อ๋อนั่นไง ที่ตรงนู้นที่ผมไปดูมามันเขาเกิดกันหรือเปล่า มันมีหลายทางมากให้เราเดินฮะ คือต้นไม้แบบเป็นเส้นเลยทุกคน ความจริงต้นไม้เป็นเส้นนะทุกคน อ่ะเอาเป็นว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนว่าเอาก่อนที่จะพูดเอาเป็นว่านะฮะ อันนี้ผมขอลดกราฟิกก่อน เสียงทันหน่วง โอ้เรือสามก็แบบโคตรสว่างครึ่งแบบนี้แหละ ปรับไปหนึ่งหมดเลย โอ้ หนึ่งก็แบบแห้งแล้งมาก ต้องปรับกราฟิกสูงสุดดิทุกคน คือเครื่องมันจะระเบิดไหมนะ โอ้โห ตู้ อ่ะผมขอถ่ายรูปอีกรอบนึงนะ อาจจะได้ละ โอเค โอ้โห แต่ขนาดนี้ต้องผมต้องเปิด setting ละผมต้องเปิด setting ละ แล้วก็เลื่อนลงไปเลื่อนไปอีกนิด เปิดเอาเอาทำไม เกมเกมไม่รอดแน่ กดกราฟิก ตอนนี้มีสะพานด้วยฮะ อ่า เดินช้ามากมันแหลก ตอนนี้โอ้ ไม่ใช่ดิเป็นรั้วเหรอ แล้วรั้วมันพาเราไปไหนอ๋อข้างนอกแบบที่เราเห็นสวยๆกันนะก็ออก โอ้เขาไปถ่ายจากบ้านไหนวะน่ะ ข้างบนก็สว่างเกิน โอ้ทางนั้นพระอาทิตย์ใช่ไหม สว่างอย่างกาแบบ โอ้แม่น้ำ อุ้ยมีคนไปว่ายน้ำด้วยใครนั่นอ้าวออกไปแล้ว อีกคนถ่ายรูปอีกรอบนึงฮะ โห ผมไม่รู้ว่ามันจะเดินไปถึงไหนเอาเป็นว่าเดี๋ยว ไม่ใช่ดิสามไปเลยไปไป โอเคครับอันนี้ก็คือ map ที่สามคือ map ที่ทุกคนต้องคุ้นเคยฮะ ก็คือชื่อว่าโทโย โทโย คาวาเหรอให้ผมอ่านไม่ออกนะ คือมันเป็นแบบแนวญี่ปุ่นนะฮะ ที่แบบโอ้โห สวยมากคืออันนี้น่าสวยนะ สวยพอๆแบบนั้นเลย แบบแบบ แบบแบบแรกอะแบบแบบแรกกับแบบที่สองอะอะผมกลัวว่ามันจะแหลกเกินไปผมเข้าไปรีบเข้าไปเลยกันนะทุกคน โอ้ยทุกคนมีหน้าเขานะเขาเรียกหน้าอะไรนะ หน้าเปิดตัวนะฮะ เฮ้ยแบบนี้ไม่ค่อยแหลกค่ะ แบบนี้ไม่แหลกสำหรับมือถือหรือเปล่า นี่ผมเล่นในค่ะ ใน iPad หรือแท็บเล็ตนะฮะก็แท็บเล็ตอะไร กดตรงไหนเพื่อเล่นอ๋อกดหน้าจอฮะแนะนำไม่กดหน้าจอ โอ้ What the hell สวยจ้า สวยแบบโคตรสวยอ่ะเออ โหภาพแบบ เขาเปิดกราฟิกแบบ สูงสุดอะคือแบบสวยมาก แบบนี้พอใช้ได้นะกราฟิกเยอะ พอพอเนี่ยพอใช้ได้ผมเดินสำรวจก่อนนะฮะ ผมปรับกราฟิกสามก่อนดีกว่า วันนี้จะถ่ายรูปฮะ ร้อนเครื่องผมร้อนแล้วทุกคน เนี่ย จับก่อน โหร้อน คนได้เสียงอะไรเข้าเฟรมไอ้เนี่ย เฟรมลำโพงก็ขออภัยด้วยนะฮะ มีที่นั่งให้เราทำอะไรก็ได้นะ หัววัฒนธรรมของเขาน่าจะเป็นอันนี้อะไรเนี่ย ให้เราทำอะไร อ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกนะฮะ เป็นน้ำเหรออ๋อเป็นน้ำเป็นน้ำ โอ้มีหลายรูปเลยเหรอ มันได้เป็นรูปนี้อย่างเดียวเหรอ อ่ะพอเราทำอะไรเสร็จแล้วก็สามารถเข้ามาข้างในได้ นั่งได้ไหม นั่งเฮ้ยนั่งได้ ว้าว แบบนี้ดีเนาะทุกคน ดีที่สุดแล้วที่ผมเคยเห็นมาคือแบบแถมไม่แหลกด้วยนะตามกราฟิกก็ไม่แหลกนะ นี่ธงเขาทำรายละเอียดดีมากเชือกอะไรเนี่ยทำดีหมดเลย นี่ หมาอะไรเนี่ยสุนัขอะไรเนี่ย จุดเด่นก็คือตรงนี้ว้าย เอาตรงนี้เขาทำเป็นน้ำเหรอทุกคน อ๋อ เขาเปลี่ยนใหม่แล้วคือเราสามารถยืนถ่ายได้แค่ตรงนี้ทางเดียว โอ้โหน่าเสียดายมากเลยทุกคน อ่ะถ่ายเลยนะ อ่ะเดี๋ยวผมหามุมดีๆก่อนค่อยถ่าย อ่ะซูมเข้าไม่ต้องเห็นตัวเองก็ได้ แต่ Robux เนี่ยบัง ปิดเพื่อนก่อน ซึบอ่า เสียงพัดลมผมเข้าเฟรมอีกแล้ว มีมีโคมไฟให้เราถือนะฮะ แล้วมีอะไรอีกบ้างอะแถวนี้ ต้นไม้แหลกอะ อย่าเอาอย่าซูมกล้องเข้าไปใกล้ต้นไม้มากนะ แนะนำให้ปรับกราฟิกสองหรือหนึ่งก็ได้นะฮะ อ่ะ นี่ หนึ่งก็คือจะอบอุ่นฮะ เอ้า โอเคโอเค เนี่ยดูได้ไหมไม่เป็นไรเลย แบบร่มรื่นมากฮะ ยังเป็นเป็นแบบแนวญี่ปุ่นหรือจีนก็ไม่รู้ละ หรือ made in China หรืออะไรก็ได้นะฮะเฮ้ยดาดูมะ อาจจะใช่นะ ไม่ค่อยเรามาแล้วผมก็ยังไม่รู้ละ อ่าอันนี้เป็น ไฟใช่ไหม ดูบอกว่าโคมไฟน่ะจะมีเยอะมากเลยนะ เอาเอาเป็นว่าแบบนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะก็สวยๆแบบนี้ไปเลยนะฮะ มีคนเล่นน้อยนะช่วงนี้ ก็ไปแมปที่เท่าไหร่นะ สี่นะน่าจะสี่ ไปไปกันเลยอ่าแมปที่สี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะแมปที่แบบโอ้โห อันน่าจะเป็นแบบโอ้เนี่ยภูเขา คือแบบนี้ชื่อว่า อะไรบางอย่างผมมิสหรืออะไรผมอ่านผมอ่านไม่ค่อยผมอ่านไม่ค่อยออกนะ ผมรู้แต่คำว่าคำที่ต้องพูดกันอะช่วงบ่อยๆอะเออที่โรงเรียนอะเออ ไปเราจะเข้าไปเลยนะฮะไปกันเลย หมุนหมุนติ้วๆเออพวกเข้ามาแล้วเอ้ย เราหาได้ด้วยนะ อู้ เดี๋ยวเราอยู่บนไหนน่ะ สวรรค์ อ๋อเขาบอกภูเขา อุ้ย โอ้ตือ เดี๋ยวผมขอปรับ เป็นสามกันนะฮะ What the ยิ่งพูดยิ่ง what the อ่ะยิ่งปรับเลยยิ่ง what the อ่ะเออ โอ้ยโคตรสวยอ่ะโอ้ย แบบเนี้ย แถมกราฟิกไม่แหลกด้วย มันเหมือนกังฟูแพนด้าครับเฮ้ย เดี๋ยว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  มันติดเฟรมไอ้ผู้หญิงไป <laughs> ติดหน้านางแกทั้งเรื่อง อ่า สวยๆเลยฮะจอนี้ เอ็นแบบโคตรแสบตา ลองแบบ สุดดิ โอ้สุดก็ยังไม่แหลก ถ่ายตัวนี้ก่อนเลยฮะ Robux มาผมเลยนะเออถ่าย ว้าวสวยมากเลยนะไอ้ผมปรับสุดแล้วนะทุกคน เป็นหมอกนะทุกคน ผมเดานะถ้าผมกระโดดลงไปผมน่าจะตายแบบตายแบบหายตัวเลยอ่ะเออ ไปเคลียร์ขี้มูกอยู่ฮะโอ้ยใครเปิดประตูเนี่ย เอาแม่ผมเองฮะ อืม เว้ยตอนนี้ก็ถ่ายรูปได้แล้วทุกคนแต่ว่าหมอกมันเต็มนะ ตรงนี้มีอะไรอะไรเล็กๆเนี่ย นี่ถ่ายรูปได้นิดนึงฮะ ยังไม่รู้ว่าติดเฟรมผู้หญิงคนนี้ไหมหรือเปล่า บนต้นไม้ฮะ นี่ทางนี้ก็ไปได้เพราะว่าผมปรับกราฟิกเหมือนเดิมดีกว่าเพราะว่ามันแหลกเกิน สี่สักสี่ไม่เอาดิ สามพอสามพอ ปึ๊บโอ้โหเสียงรถเสียงรถ เสียงรถแบบอืมดังมาก ตรงนี้มีอะไร เฮ้ยมีคนด้วย <gasps> ต้นไม้ ต้นไม้แบบสวยมากมีแสงสัก นี่ใครนี่เราสามารถคุยกับวิญญาณได้เหรอ คุณหลงทางเหรอ จิตวิญญาณอะไรเนี่ย ผมอ่านไม่ทัน อู้สวยมากฮะคือมันเป็นเหมือนเราอยู่บนสวรรค์อะ ผมรู้ว่าถ้าผมตกลงไปมันตายแล้วใช่ไหมดูดิ เราอยู่บนไหนอ๋ออ๋อฮะ โอ้เสียงรถฮะเสียงรถเข้าเฟรมผมเสียงรถเข้าเฟรมผมว้าอ๋อคือตกลงไปตายฮะ เหมือนเราอยู่บนสวรรค์เลยฮะ อ่ะ เพราะว่าไปคลิปต่อไปเลยไปไม่ใช่ดิไปแบบต่อไปเลยฮะ ไปกันเลย เอ๊ะผมลืมบอกทุกคนไปเลยว่ามันมีอะไรตรงเนี้ย ข้างล่างขวา บริจาคอ๋อโอเค เพลงอ๋อเพลงเปิดปิดได้โอเคงั้นไปคลิปต่อไปไม่ใช่ไป ไปแบบต่อไปเลยไป เออทุกคนแบบต่อไปก็คือแบบมันไม่ใช่แบบนี้ทุกคนแต่ที่จริงมันเป็นแบบ เป็นแบบแนวปราสาทฮะแต่ว่าผมหาไม่เจอนะฮะน่าจะโดนแบนอะไรเออลองมาเล่นแบบนี้แทนนะฮะมันมีหลายแบบเลยที่เป็นแบบภาพสวยฮะอ่ะเราไปเล่นกันเลย ปิ้วหมุนหมุนติ้วติ้ว อะไรเราเข้ามาแล้วนะสำหรับแบบนี้ก็คือเสียงพ่อผมแบบ กำลังมัดถุงนะฮะทุกคนโอ้โห คาเฟ่มาแล้วฮะบ้านผม ไม่แต่แบบแม่มอยจะเสียงพัดลมที่อยู่ข้างหลังผมฮะเออ โหน้ำไม่มีอะไรสมจริงเลยเหรอ ฮะหรือมีแค่นี้ น้ำตก เสียงพ่อผมลากเก้าอี้ อ่ะเพิ่มเข้ามาก็ไม่มี อะไรเลย เห็นเขาบอก roblox เขาปรับใหม่ให้มือถือเขาเห็นแสงสว่างมากขึ้นไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนเลย เฮ้ยเกมหลอกผมนี่นะ น้ำตกก็คือนั่นไงน้ำตก ก็ใช่ไงน้ำตกแต่ว่าแบบนี้ผมขออนุญาตบ่นนะฮะ คืออย่างนึงคือมันมีน้ำอะแต่มันไม่เคยสาดแบบที่ผมเคยเห็นบ่อยๆครั้งเลยฮะ น้ำตกก็คือแบบเป็นน้ำตกริวทานอะไรแบบนั้นผมก็ไม่รู้หรอกน้ำตกมันอ่านว่าไง ก็ งั้นก็ไปดูน้ำตกกันเลยฮะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้เป็นเสาข้ามประตูอะเออ นี่น้ำตกโหก็เหมือน frame rate ปกติเลยฮะ frame rate คือแบบ frame rate ผมกันมาก คือแบบ เอฟ พี เอส ผมน่าจะสิบเออ เนี่ยเออก็สวยอยู่นิดนึงนะฮะ แต่ว่าไม่มีเสียงอะเออ เข้าใจไหมทุกคน ผมต้องการเสียงและภาพที่สวยอะเออ อ่ะได้ละทุกคน อ่ะ คือคิด คืออาจจะมันอาจจะมีประมาณนี้แหละ ผมดูแบตผมก่อน แบตผมเหลือยี่สิบเจ็ดฮะ น่าจะอาจได้ต่ออยู่หลายคลิปเอ้ย โอเคทุกคน เพราะว่าน่าจะ อาจจะแค่นี้แหละ เพราะว่าโทรศัพท์ผมโคตรจะระเบิดแล้วซะทุกคน เดี๋ยวผมจะไปหาอีกสอง map นะฮะ ไม่ใช่อีกสาม map เออ เดี๋ยวเราไม่ใช่ดิอีกสอง map พอละ อ่ะ เดี๋ยวมันจะแหลกเกินไปฮะ งั้นเราไป map ที่เท่าไหร่ ห้าเออ ห้าไปกันเลย อืม ไม่เป็นไร อ่ะ map ต่อไปก็คือ map หน้าแรกของวูแลน เออภาษาอังกฤษผมยังไม่รู้เลยนะ คือเกมผมต้องเปิดภาษาไทยอะเออ มันคือตู้โชว์คือ showcase นั่นแหละ ดูสิ มันจะแหลกแค่ไหน เอ้ยไอ้นี่ผมเคยเล่นนะทุกคน ตอนที่ผมเป็นตั้งแต่สองพันยี่สิบสามอะ ก็คือเมื่อปีที่แล้วอะแหละเออ ภาพก็สวยใช้ได้นะฮะ อ่า เฮ้ยสวยนะธรรมชาติ ธรรมชาติร่มรื่นนะฮะ จะปรับกราฟิกให้เหลือสักสองแล้วกันนะ ฟ้าแหลกมาก ว้าย สวยจัด ว้าว แต่ว่ามันไม่ได้สวยเลยตรงที่ตัวละครมาหรอกนะ ไม่ไปไม่ได้เลย เอ้ยเอ้ยน้ำน้ำว่ายน้ำใช่ไหม น้ำไม่ได้สมจริงอ่ะเออ ขึ้นมา เรือนั่งได้ทุกคน แต่เรือไม่ได้ปล่อยอันนี้ออก ดูดิเอออาหารน้ำไม่รู้ว่ามันคืออะไรฮะ อ่าเฮ้ยเบคอนสวัสดีเบคอน เฮ้ยอะไรน่ะ งูกินหางเหรอ ผมไม่รู้นี่คือตัวอะไร อย่าลืมไปจับกันนะฮะ ถ้าคลิปมันยาวก็แบบ เออประมาณนั่นแหละ คลิปใหญ่เป็นคลิปยาวอ่ะเออ แล้วก็เราไปหาเล่นดูนะคะเผื่อมีแบบอื่นที่ผมไม่ค่อยเล่นนะคะ อันนี้ก็เอ๊ะไม่มีอะไรนะ อ๋ออันนี้ที่ปลูกต้นไม้ หญ้าขึ้นหมดแล้วเนี่ยไม่มีใครมานอนเนี่ยหญ้าขึ้นมาแล้ว หญ้าขึ้นมาแล้วเฮ้ยเรานั่งได้ฮะ โอเค อ่ะสักภาพหนึ่งฮะ ไป ข้างในบ้านน่าจะสิบสองล้านไอคิว เจ้าทำไมผมเปิดเข้าไม่ได้วะ นี่ผมต้องไปทางไหนวะ ผมเข้าบ้านไม่ได้ ต้องไปที่ประตูบ้านอ๋อ ไปอยู่ใกล้ๆประตูแล้วก็เข้าประตูบ้าน มันจะเข้าได้อ๋อโอเคเกมไปละ โอ้ยเสียงไฟ ว้าว เรามินิมอลมากครับ โอ้ยยากขึ้นมาแล้วเนี่ยของอะไรขึ้นของอะไรพวกนี้ขึ้นมาแล้ว ต้นไม้อะไรขึ้นมาแล้ว โอ้โหสวยใช้ได้นะ ลาเป็นฮะอ่าสักรูปเลยอืม ใครเนี่ย เป็นมุมอ่านหนังสือ อันนี้มีภาพวาดด้วยฮะ ภาพวาด แมวเป็นมีมากเมื่อกี้เนี่ย เอ้ยขึ้นชั้นสองได้ด้วยเหรอ อ๋อขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ อ๋อถือว่าอบอุ่นนะแบบนี้ เราก็ทำอะไรไม่ได้นะนอกจากนั่งฟังเพลงอะไรพวกนี้ แล้วก็ฟังฟังฟังเพลง ฟังเสียงอ่ะสักรูป ทางนี้เปิดได้ปะ โอ้ยอยากเอาทางนี้ก็มีทางอยู่ ทางนี้ทางกลับ ทางนี้ไป เออไม่เหรออะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรวะเนี่ย โอเคค่ะทำไว้กินเกียนฮะ ผมต้องหาทางกลับแล้ว ทางกลับแล้ว เออโอเคเป็นกลางฮะ โอ้ โอเคทำคัญ โอ้โอ้ ผมว่าได้แค่แบบนี้แหละทุกคน ส่วนผมก็ยังงงอยู่ว่าไอ้ตัวนั้นคือตัวอะไร น่ะไอตัวนั้น เอ๊ะทำไมมันลอยได้วะ มันธรรมดานะตอนเนี้ย อุ้ย นี่เอ้ยอันนี้ สี่ตัวนะ Z Z เจ็ดสามเจ็ดหนึ่งสามใช่ไหมตัวนี้ อยู่ใน Pagers อันนี้ว่ายน้ำผมอยากไปดู กังเขาเรียกว่าอันนี้ ข้างเรือ กลางหันมานะกลางเหมือนรหัสบินน้ำหรือเปล่า อืมก็ เหมือนก็ใช้ได้นะแต่มันไม่มีเศษน้ำสาดทุกคน นี่นี่อันนี้มีฮะ ปล่อยเชือกได้ปะ ปล่อยเชือกได้ดีนะ เอาปล่อยไม่ได้ รู้ว่าเสียงผมกดปะ กดไหน นี่คือเสียงกดผมเออ ถ้าคุณไม่ได้ยินก็ไม่เป็นไรฮะ โอ้ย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  ไม่ได้เข้ามาไม่ได้ไม่ได้เข้ามาเลย ไม่ได้เข้ามาเลยพ่อไก่พ่อไก่พ่อไก่ไม่ได้เข้ามา แหลกไอ้พวกไก่นะไม่รู้แหลกอะไรผมผมก็ไม่รู้ ไอ้ตัวนี้เหมือนเป็นประตูเลยนะทุกคน ประตูมิติ เออ ก็ถึงว่าได้นานอยู่นะฮะแบบนี้ คือแบบ แบบเนี้ยพวกเนี้ยหายากนะฮะ ส่วนข้างบนคืออะไรมันขึ้นไปกันไปได้ไงฮะ เดี๋ยวผมขอสำรวจกันฮะขออนุญาตปรับกราฟิกให้เหลือหนึ่งไปเลย แต่ภาพไม่สวยก็ไม่ต้อง ห่วงว่าผมมันแบบภาพมันสวยแหละเออสวยจนแหลกขนาดนี้เออ แต่มันก็ดูอบอุ่นแย่แหละ เออ เออเฮ้อ ขึ้นไปไม่ได้เออเฮ้อ ขึ้นไปสิ อ๋อขึ้นบนหมุนอันนี้อะที่มันหมุนอยู่เนี่ย อ๋อขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้ ขึ้นได้ปะทางเนี้ย มันจะขึ้นไม่ได้อะ มันเป็นกำแพง ล่องหนที่มันแบบติดอยู่ตรงนั้น มันจะเป็นกระหัน กำแพงล่องหนติดอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วล่ะ คือเนี่ยมันมีรายละเอียดเยอะมากฮะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็มีประมาณเพียงประมาณนี้นะฮะ ก็กู๊ดบายครับทุกคน อ่าบ๊าย